เลยเด้อมันๆก่อนกันเช้าให้ได้เลยเอานกเอาเออ
ถามเลยแหละเด็กน้อยก็ไม่รู้จักเลยแหละ แม่นเช็ดแต่เด็กน้อยห้องปหนึ่งสุดจ้ะ
เจริญพรพ่อออกแม่ออกมื้อนี้เฮาก็ผ่านมาเฮาก็เห็นแม่ออกเนาะ ทุกคนทุกท่านเด้อมื้อนี้ที่มารับชมคลิปวิดีโอ Jobang อี พี ห้า มื้อนี้ Jobang สิเดินทางไป แถว เหนือพุ่นแหละ แต่ Jobang พอดีมาเห็นแม่ออกเพิ่นขุด หาคบหากินเพิ่นเนาะแล้ว Jobang สิได้แจกเสื้อผ้าให้เพิ่น ที่ผ่านทางไปก็เลยเห็นเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งมาชมภาพบรรยากาศนำกัน เนี่ยเพิ่นก็อยู่นั่นเนาะ จักอันนะเด็บมันมีอยู่หันมีเสื้อผ้าแล้วเจ้าก็มีแต่เอาเฮ้อเลยเด้อ ไม่ออก มาพี่เน่ นี่ตอนนี้เราก็เอิ้นให้เพิ่นมาหาเนาะแล้วเราก็จะได้แจกให้เพิ่นเออ เอาให้เพิ่น สองอันรถก็ได้ อืม เราเอามาเจ็ดอันบ่คือว่า
ได้อยู่บ่หาน่ะ
<laughs> มี เอ่อ
มีได้เฮากระปูทำ
หาขุดกระปูบ่หรือนั่นเลย
หาคุดกระปูอะเนี่ย
เอออ่ะเอาเสื้อเฮ้อ
เออว่าเลยแล้วแกะเบิ่งแล้วใช้
เออ
ขอบใจเลยอะเนี่ย
เออสาธุ <laughs> เป็นจังบุญเนาะได้มาพอเนาะ
โด
<laughs> ก็เลยผ่านผ่านมาก็เลยเห็นขุด
มา
นี่นะคือคือบ้านเราแหละแต่แล้ว <laughs> ไม่ออกคนในบ้านนี่เหรอวะ
โดย
เออเออ
ขอบใจขอบใจ
เออเอาขอบเจอคือกัน
โชคดีกัน
อืม จะถือมาตำลังเลยเอามาสองอัน ไปทางเลิศนี่ เดี๋ยวมาถามเพิ่นก่อนเฮ็ดเพนเลอ เออเกี่ยวหญ้า <laughs> สบายดี ปลูกมาแต่งบ่ เออผ่านมาก็เลยเห็นแม่ออกเพิ่นเนาะเพิ่นเกี่ยวหญ้า เออ มาแต่ตะแล้ว <laughs> เออว่าสิเลาะแถวบ้านนี่แหละ ก็เลยมาเห็น ก็เลยมาแม่ เออมากับจ่าแล่ <laughs> เออ ไปมุงเพื่อบัดนี้
สิไปมุ่งอันวัน ยำอันเอาไว้เขา
เออ เขาเอิ้นว่าหญ้าเพิ่นนี่หญ้าขาบ่หญ้าเพิ่น เอออันนี้หญ้าขา เออเออเออ มันก็กุ้มปีพุ่นแหล้วเนาะคัน ไปอัน
ปีก็บ่ได้อันเน่าได้เนี่ย
เออ เพิ่น <laughs>
บ้าคอยบ่ได้เฮ็ดยาจ้ะ
เออ ไม่ใช่ไปเชื่อจ้ะ
พะยาก็อยู่วัดพุ่นแล้ว
อยู่ว่าพูด
เออค่ะว่าอยู่ ไปเที่ยวหญ้าที่มุกว่า
เออเจ้าเสียงอ่ะนะเพิ่นมีได้อยู่บ้านบ่
ไป
เสียงบ่
อาเซ็งต้มหัด
เออ
เออ
อาเซ็งต้มหัดอยู่บ้านอาเซ็งเฮาหันไปเวงแล้ว
เออ
เออ
เองแล้ว
เออเมื่อเวกะห้องแล้ว
เออเออ
ได้เดือนนึงแล้ว เรามาเห็นหน้าได้ปิด
ไม่เห็นเฮิงเลยไม่จื้อแล้วว่าไม่เห็นเพิ่นเลาะไปแต่แล้วแต่เธอ
<laughs>
จักตุ้ยบ่ลือผีเลย
เพิ่นเพิ่นนี่เป็นแม่
เป็นไม่อันอาเซ็งชันใช้
พร เออถึงพรพรพรไซบ่พรไซ
สนใจ สนใจ
ชัน อาเซ็งแม่นะแม่ต้ม
เออ
อีกอันหนึงสิ
เออเฮ้อเฮ้อแต่พูดเยอะกัน
เอออ้าวถ้า
ใหญ่อันนั้นเธอ เสื้อผ้า อ่า
เป็นเซอร์หรือเป็นอะไร
เออเป็นเสื้อแม่นเพิ่นมานั่งก็แกะเบิ่งเด้อแบบนั้นเด้อ
แกะปะ
เออ
เออ
ของขวัญปีเมอร์ของผ้าของตอน <laughs> ของผ้าของตอนปีเมอร์ มาแต่ไปย้ายควายบ่จ้ะน่ะ
เออ
เออ
โอ้เงินพุ่นตาเลย
มีคนเพิ่มมาจาก
เอาเลย
บ่ได้เฮาสิเดินทางไปอีกเด้
ไม่เจอพาออกไปเลยเพื่อที่หอดสิโปน
ขอบใจด้วยขอบใจ
อ่า
เดินทางไกลนี่ได้
เออ
<laughs>
เออถึงไปเว่เนาะ
เอานะไปกัน
เมื่อชวันผมบอก
เขาก็ได้ นี่นะนี่อันโหบางยาวนี่
โอ
เอ้อเขาเฮ็ดเพื่อปูยาง
เฮ็ดอย่างวะเฮ็ด
พอนะเห็ดวิทย์
เออ
ตัดวิกบ่
เออ
อืมอืม
ปะอนามัย
เออเออเออ
ปะอนามัยเหมือนปะ
เออ ที่ว่าอยู่บ้านอื่นซะดอก
ยืนถ่ายรูปนำเพิ่นแน่
นะเดี๋ยวเงินเด้อมันๆก่อนกันเช้าให้ได้เลยเอานกเอา เออ ได้กระป๋อม
เออ เออมันเด้อฮ่าฮ่ากับผมมันมันเด้อ ถ้านะจุบะ อันยังไม่ได้บีบเลย
ก็ไม่เท่านะ จื้อเฮาอยู่บ่
บ่จะเส
ไม่จื้อ
จอนก็ได้แม่
ฮะ
ปลัวอาจอนก่อนปลัวอาจอนเลยนะ
<laughs>
จะปูอาจารย์
ก่อนปลัวอัน ไอ้จิ้มตัวยัง
เออ
จิ้มตัวเลย
แน่ไม่เท่า เขาก็ไม่ได้มาเห็นเจ้า <laughs> บุญค้ำบุญสู่ไม่เท่า
วันนี้เฮนา
อันน่ะ
อืม
เอ
<laughs>
อาเจ้าเปื้อจอนก็ได้
อ อาจารย์ปูอาจารย์
เออ
อืม
ไม่ได้เห็นไม่เท่าแต่เฮิง
ก็ละก็ไปอัดหูอัดหา
เนาะ
อาที่นี่มัน
มันขี้พุ่นนั่นเด้
อ๋อ
<laughs>
เรื่องอันหนึ่ง
เออ ของพาของตอนจักสิมีเพื่อเลยอยู่นี่ของขวัญปีเมอร์เด้อ
นี่ก็ นะ
บ่อันน่ะสิไปเมืองพิน
อืมที่ไปทางพุ่นแหละ
และเจ็บโปนหมดแล้ว
อืม
โก้ยแผล
แต่จักสิฮอดจักโมงไม่เท่าเอ้ย
ไปไหนจังเห็นได้อาจาร
<laughs>
ย์
<laughs>
คน
ไม่ได้สู้เห็นหน้ากันเนาะไม่ได้สู้มาหากัน
เออ
ได้แว่เฮ้ย
บ่ได้เมาแต่เฮียนเนาะ
อืม
จบแล้วบ่หรือยัง
จบแล้ว
อืม
นี่ก็เฮ็ดเวซอยเวเพิ่นอยู่วัดป่าหั่นแหละ
อยู่ใช่บ่เนี่ย
อยู่บ้านตะแล้ว วัดป่า บ่อนที่มีธาตุนะเด้ธาตุอยู่สูงๆอะ
เออ
วัดเนี่ยท่านจี้อังนั่นเท่า
อืม วัดเนี่ยท่านรักคำจริงกัน
เออแพงเออ
ตากันยังดีอยู่บ่
เออบ่ได้ดีปานใดแต่
เราจะกินหุ่งแล้วตะกี้เรายิบชิมยิบเพียยังได้ได้
อืม ป้าถูก
เออ
เฮายิบไร มันเฮียก้น
<laughs>
โอ้
เข็มเฉยได้
ได้ได้กระเฉียดเขี้ยวมา
ถ้าอื้ออะไรเพิ่นบ่อื้อขึ้นมาบ่มื้อนี้
เออ
บ่บ่ได้
บ่มีขี้เชียดจักน้อยนี่
ถ้าจะแต่เช้า
เออ
เขาเขามาขายเหรอบ่
เออถ้าอื้อขึ้นมาขายว่ะ
โอ้
เออ
อื้อบ่
เออบ่เห็นนะจะมันทาง
เด็ด
อื้อบ่
เออ
เรากำลังมาเด้
อื้อนะมีเรามาแล้ว
เออเออนางท่าบ่อื้อแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวนั้น
ฮะแต่เช้า
โอ
เราฮอด
บ่ได้กินข้าวหมากแต่เช้านี่คุณฮะ
้ยหยาไปจะเห็นนา
โอ้จะแค่มากไรเรา
เออ
เออ
ฮอด
จะเห็น
มันยืนมันยืนเด้อ
ค่อยบ่ ค่อยสิไปเมืองชนบัด
อาจารย์มาสิหนุนจะ
มันบ่มีรถ
โอ้ก็ยืนแล้วเนาะ
บ่เลย เออไม่ตายก็ตายแล้ว
เออ
หยอก
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวอันนั้นกว่า
บ่ได้ได้ได้
อยู่
จะได้ยัง
ถ้า
น้ำลูกน้ำ
ไป
หยาก็บ่เห็น
ลาน
ถ้าเป็นมา
มา
อืม จะได้พูดกันมา
ไปไปจากคนนี่
สองคนนี่แหละ
จะค่อยเลย
อ๋อ
จะนี่
ไปจะเมื่อไรกลับมาบ่บ่
ครับ
ไหว
อดีตอัดหู
ตายมือแรง
ครับกับ
อัดหาก
แล้วหมากระเดิกเขาแล้วเปิดจีฮอดเนาะ
ไปก็ดี
เนาะ
<laughs> ไม่เท่าก็ไม่จื้อแล้วเนาะ
เราบ่ฮู้จักซะแล้ว
เออไม่ถากไว้เจอ
อืม
เดี๋ยว
อย่าแขกมักมาหาลาวนึกเห็นอย่าแขกขึ้นมา
เออ
อยากมาหาแขกมาหาเราเลยเลย
อยู่แต่แล้วอะไร
อืมอยู่แต่แล้ว บ้านแต่แล้ว
พี่น้องยาเพิ่นนี่แหละ
เนี่ยเลอสีแสนนะเจ้าขายเนี่ยเหรอ
มีแค่น้ำเบงละพัน
นี่นะผ่านบ่เอา
แม่น
ไปบัดนี้
อันนั้นมีจังอันน่ะ
อย่างอันเดียวนะ
อย่างพันเดียวนี่
โดย
อย่างพันเดียวก็เอา
เดี๋ยวไปตะแล้วอีแล้วพอเก่งเกาะแล้วคอยเอาไปเมืองชนแล้วบัด
โอ้ย ภูพันไม่มี
นี่นี่
มันก็มีคักแล้วเนาะ
ผูเมิดแล้วตอนนั้นยังเลยเด้ผันไม่เอาตอนกลายมานะ
เสร็จแล้วเขาเขามาเห็นไม่เท่านี่เขาก็แว่ไม่เท่าเห็นว่าคาดภูคาดอันสีแสด
ยังได้ เออ
เปิ้นเมลาบ้าแม่
ผู้นะเมิดเด้แต่เจ้าตอนกลายที่เจ้าน่ะยัง
เจ้าแล้วก็
ได้แต่สีแสดไม่เท่า
โอ้
ภูน่ะหมดแล้ว
โหหอยหมดแล้ว
เออ
โดน
<laughs> ภูหมดแล้ว
เจ้าไอ้เขียวละแก
นี่เรายังฮอดเซโปนจักเถอะนี่มาเลย
คันนี้มันหมด หายอีกได้
<laughs>
โตผู้มาให้
มีมืดบ่เจ็ดโมงแปดโมงแรงพูแต่เซโปนแต่เมืองพีนพาเซโปนมาเถอะ
โอ้ยเท้าโอ้ยมันยังจะเห็นหาดก
อืม
ได้จูได้แพ้เกย
จื้อแล้วเนาะวันนี้เนาะ
โอ้จูได้บ่ได้ได้แพ้เกยช้า
อืม
ตุก
<laughs>
ช้าตุก
บุญคำบุญสู้บุญคำบุญสู้
ไปจูก็เทศอะไรเลย
อืม ฉะนั้นสิมาแว่อีเด้อได้มีโอกาสเวลามาสิมาแว่
โดยโดย
<laughs> เอาเฮาที่ได้ไปอีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออไปลูกเอ้ยเฮ็ดอะไร
อืมอืมอยู่ดีมีแฮง
โอ้สาธุ
สาธุ บุญคำบุญสู้แม่เฒ่า
ไป
เออ เยอะ แม่นแล้วมันจะแคบโพด อันนี้มันห้อยมันยาว
แบบว่า อาหารมาไม่ทันซื้อ
เออ เออ มันแห้งเมื่อยเลยเนาะ เออ เออเออเออ เออ ตอนนี้เราก็ได้กลายมา กลายป่าอ้อยมาแล้วพอไม่ออก ยังไม่ทันได้ฮอด อันนั้นเนาะยังไม่ฮอดทางดำเนาะ ตอนนี้ก็ได้ มันแถวโซนอ้อยแถวอัน อันนี้ ลักเสาไผ่เยยเนาะ ผู้ใดทางมาก็ ไกลสมโคน เออ อันกายบ้านวัฒนาสมบูรณ์มาเนาะสิเห็นลักเสาไผ่เยยแล้วฮอดนี้เราสิไปต่ออีก ทางยาวข่าวไกลอยู่ อันนี้เป็นเอาสิฮอดทางดำแล้วเนาะพอไม่ออก ไปนี่ก็น่าจะเป็นทางดำเนี่ย เออเออเออ เอาเลี้ยวขวาหั่น มันแห้งๆเนาะ ลงแถวเนี่ย ฮะ เออ ลงแคบๆแน่ก็ได้ <laughs> ลมมันมาบ้านเลยเดี๋ยวพอแห้ง เออ เอาแหละแต่ลมมันทำกันเลยลม เออ ฮอดวีละฮอดก้อนมันเลยมันบอก เออ
แรกเราให้สายแม่นแรงดิ
หนึ่งกิโลเมตรตลาด หนึ่งกิโลเมตร
ทาง
ไปพาราเมตรเซตโมก เออเออ เออ เออมันมันมาแต่พี่เนาะ
เออมาแต่พี่เลย
เออ ตอนนี้ Jobang ก็ฮอด กายทางแว่บ้านนาลายแล้วพอไม่ออก กายทางแว่มา ในประมาณอยู่เครื่องลักพุ่นแหละมานี่
ที่อยู่ระดับเขตอันบ้าน ลานสัก
เออตอนนี้ก็สิแว่ กินข้าวเพลนก่อน แล้วเราก็สิไปต่อเนาะ มีปิ้งไก่แน่ซื้อปิ้งไก่มาแต่แต่แล้วพุ่นนี้ก็ได้ โอ้ถือว่าเส้นทางเราเพื่อสิฮอดเสถโมกหก หกสิบบ่
หนึ่งอี
ว่าตั้งแต่อันนั้น
เออเออ
หกสิบกิโลเมตรเนาะ
เออหกสิบปลายไปแล้วปลายช่องหรือปลายครับ
อืม เออ ฮอด ฮอดเสถโมก
อืม
อันนี้ก็ หาก็ได้สี่สิบปลายแล้วได้เฮามานี่ก็ได้
เรื่องงานมัน
นี่ Jobang ก็เดินทางมาก็ไกลเติบพอไม่ออกก็สิเดินทางไป ไปเสถโมกนี่ก็ลมก็แห้งเนาะขาเมื่อนี่ก็ขาไปนี่ก็ ขากลับก็สิประมาณเก้าโมงหรือสิบโมงแลงพู้นแหละเพื่อสิฮอดเนาะ แต่ก็ มา มาเบิ่งมาชมภาพบรรยากาศนำกันเนาะไปฮอดแล้วก็สิให้เบิ่งภาพบรรยากาศแถวนั้นอีกเพราะว่าไม่ได้ไปกันแต่โดนแล้วแหละเดี๋ยวเราก็สิเดินทางไปต่ออีกบัดนี้ก็
ไปแล้ว
ฮะ
ว่าเอ๊ะทางมั่ว
เออ
พวกมันเลิกเลิกเลย
ก็มันเลิกไปเลย
เลิกอะไรเนาะ
เออ
เพราะว่าถ้าท
Jobang ก็ได้มาฮอดเหินแม่ป้าเลยเนาะอยู่ที่เสทโมก แล้วก็ Jobang ก็สิพาไปเบิ่งอันอ่างเก็บน้ำบ้านเพิ่นแล้วก็ หลังจากนั้นก็สิได้กลับมือสู่ตะแล้วเนาะว่าสิจักโมงจักโมงก็สิอัปเดตได้เบิ่งตามหลังอีก ตอนนี้ก็มาฮอดเหินแม่ป้าแล้ว จนว่าไปไกลเติบเนาะลืมทางเฮา ไปไกลแล้วก็กลับมาอีกบัดนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ได้ผิดพลาดไป <laughs> เทื่อหน้าก็สิ มีแผนที่นำทางก็บัดนี้
ระดับสองกิโล
ระดับสองกิโลเมตรพอไม่ออก
กลายทางแหลกเรียน
ตาม ตามผู้ขับเพิ่นเว้าเนาะ <laughs> ถือว่า สมควรเนาะ เดินทางมามื้อนี้ก็จักกิโลเมตรก็ตาม รวมทั้งหมดออกแต่บ้านเฮานี่ ไล่
มีแล้วร้อยร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
ระดับร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบพอออกไม่ออกเลย
พุ่นนะ
เส้นทางก็ทางยาวข่าวไก่ แล้วก็มา แปลว่ามีเคยมีเคย มาโดนแล้วเนาะแล้วก็เยี่ยมมาเยี่ยมยามเพิ่นแน่ต่างมา มาเที่ยวมาลิ้นเบิ่งหั้นนะ เที่ยวมาสมเบิ่งทางพี่ นี่แหละอากาศก็เย็นอยู่แถวนี้ก็
จอเป็น
เอ่อ
งาม
ขาวๆนะบ่
แต่ประดับที่ที่ได้ไล่
เออ
แต่ประดับเรือน
เออเออเออ
เดี๋ยวท้าเลยละเด็กน้อยก็ไม่รู้จักเลยแหละ แม่นเสียแต่เด็กน้อยห้องปหนึ่งสุดจ้ะ
เออ
ครับ
เออ ตอนนี้เราสิไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำของเพิ่นเนาะของบ้าน มาซิบเบิ่งนี่แหละ
ไปที่เลยเด้อ แบบเขาเป็นหาแรงนะ
เออ ปล่องระบายน้ำของเขา ฮะ เออ แม่นแหละ
เขาตัดเอาตัวน้ำยากนะ
เออ
ตัดกับของ
จะมาลงที่อยู่นี่แล้วค่ะวะ
นี่
มาซ้ำเบอร์ก็แต่ว่าลืมเนาะ
เปลี่ยนแปลงวัตถุเลย
เออ
แล้วลืมได้มันได้แบบมันอยู่แบบ
ผู้แม่ป้าว่าน่ะเพิ่นขี่โค้งไปพุ่นก็ได้พุ่นโค้งไปทางบ้านเฮาอ้อมมากินนึงนี่เด้ ถ้าถ้าเอาเลี้ยวขวาแล้วเอาจะขี่โค้งตามตามปัดตัวนั้นเด้
วิธีก็ก็ทางนี้
เราสิพาไปเบิ่งอัน น้ำอันนั้นเนาะ อ่างเก็บน้ำเพิ่น อยู่ทางเทิงพุ่นแหละ ฮะ
สูงมาเลย
เออ
โอ้เนาะ
เออไปนั่นไป
สูงสูงนี่คือ
ถ้าเรามาทางเส้นนั้นแปลว่าตามเส้นนี้เลย นี่ Jobang ก็ได้มาฮอดแล้วบ่อนอ่างเก็บน้ำเนาะ ก็สิเอิ้นว่าอ่างเก็บน้ำอันนี้ แต่ก็ก็สิเคยมาลิ้นกับพู้นอยู่สุดพู้น มาอาบน้ำยามแลงเนาะนะมา
ก็กันจริง
โอ้พัดลมแห้งเนาะทางนั้นก็จะเป็นภูเป็นนั่นเด่น วิวงามๆเนาะ
มาเฮ็ดกันเจอ
นี่ก็ขากลับเนาะพอไม่ออก Jobang ก็จะได้กลับมือตะแล้วพู้นแหละ นี่ Jobang ก็ มาฮอดบ้านคำต้องล่องในเวลาอยู่ห้าโมง ยี่สิบสี่นาทีเนาะพอไม่ออก ห้าโมงยี่สิบสี่นาทีออกมาแต่บ่อนบ้านแม่ป้าบ้านเศรษฐโมกก็ประมาณอยู่สามโมง สามโมงตรงๆเลยแหละออกมาแต่พุ่นเนาะแล้วก็ สามโมงตรงๆมาฮอดพี่ก็พอดีห้าโมง ยี่สิบสี่นาทีเนาะโอ้ก็ถือว่า เกินคาดหมายเนาะปกติคิดไว้ว่า ประมาณเจ็ดโมงพู้นแล้วเพื่อสิฮอดหรือว่าประมาณเก้าโมงหรือสิบโมงพู้นแล้วอะ ก็ถือว่ายังดีอยู่เพราะว่าลมมันล่องลงมาเด้ถ้าขาเฮาไปนี่ก็สิ มันต้านกับลม ก็สิ เหิงแน่ไปกะ ขามาก็ถือว่าไหวสมโขนแล้วก็ยังทางยาวเข้าไกลอยู่ยังมีฮอดบ้านอัน ห้วยมะเหยาซ้ำนี่ก็ได้ฮะก็เฮามา เฮามาไกลแล้วบ่ห้วยมะเหยา ไกลแล้วบ่เนาะไกลแล้วเนาะสิฮอดคำต้องล่องแล้ว <laughs> ลืมสิฮอดคำต้องล่องแล้วอ่ะเดี๋ยวภาพบรรยากาศตอนแลงๆตะเวนคือสิตกนี่แล้วก็ เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันต่อไปเนาะพอไม่ออกฮอดบ้านก็สิได้อัปเดตได้เบิ่งอีกเทื่อหนึง นะนกกิวนะ
นกกิ้วบ่แม่นนกกระจิบงาม
เอออันนี้นก นกกิวเด้อพอไม่ออก
ป๊าดข้อยก็หาก็เห็นนกกิ้วปีนี้ได้อันนี้ก็โอ้ยโชคดีโชคดี
อ่านกกิวเนาะอันนี้ เอาข้อยนี่ว่านกอันนั้นพุ่นได้นี่นกกระจิบพุ่นน่ะก็คือมีแม่นเนาะ
บ่ข้อยเห็นแต่ข้อยอายุสามปี